สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาท่านมหา นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมมาหาท่านมหาโค้งสุดท้าย นะครับท่านมหากับฝันดี นะครับแต่ว่าท่านมหาก็บอกตัวที่ชอบพี่น้อง ท่านมหาว่าชอบคู่เดียว นะครับแปดหา นะครับมาหาแปดได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานะครับอ่ามาตัวที่ท่านมหาชอบ นะครับเมื่อนี้ก็เดินทางมาพี่น้อง นะครับเดินทาง พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ อ่ามาหาท่านมหาพี่น้องนะครับมากราบนมัสการท่านมหานะครับแวะเข้ามาพูดคุยนะครับท่านผู้ชมเออ หาท่านมหาเพิ่นฝันดีหรือจังใด นะครับจังมาชมมาฟังนำกันได้พี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อได้เป็นแนวทางพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาถ้าชอบชุดที่ท่านมหา อ่าที่ท่านมหาเน้นให้นะครับท่านมหาว่าชอบคู่นี้ละท่านมหาว่าเป็นความชอบซื่อๆ แปดหานะครับมาหาแปดกับแปดหาหาแปดได้พี่น้องถ้าเข้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็ถือว่าได้หาแปด นะครับอ่า นะครับก็ต่างมาพูดมาคุยกับท่านมหาท่านผู้ชมนะครับท่านมหาเพิ่นกะ อ่า มาคุยมาสนทนาพี่น้องนะครับผม <laughs> หาเพิ่นมีตัวมักนะครับหาให้ เอฟ ซี เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาเนี่ยครับเดี๋ยวจังเขามาชมมาฟังนำกัน กราบนมัสการครับท่านมหาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ สาธุเจริญพรไอ้บ่าวแม่หมู
สาธุครับผม
ครับอืม
สาธุค่ะ
วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพาเดินทางมาหาท่านมหาพี่น้อง นะครับท่านมหาอยู่พอดีนะผมก็เลยพาเขามากราบนมัสการท่านมหานะครับมือนี้มาแล้วบ่าวเฒ่ากระทำบุญนำท่านผู้ชม สาธุครับท่านมหา
ครับสาธุ
ให้ได้โชคให้ได้มานอีกนะพี่น้องเนาะบ่โชคบ่มานหลายดอกพี่น้องนะครับพ่อได้ทำบุญนะครับอ่าพ่อได้ทำบุญแต่ละทีแต่ละมองไป นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่พี่น้องเบิ้งน้ำกัน อ่าโอ้ ท่านมหาฝันได้หกตัวท่านมหาว่า อ่าลอตเตอรี่ฝันได้หกตัวเลยว่าท่านบ่มา แต่ว่าถ้าชอบถ้ามักท่านมหาว่าชอบคู่เดียวเด้อแปดห้า แปดห้าห้าแปดท่านผู้ชมนี่ แปดห้าห้าแปดนี่ครับ อ่า นะครับเอามือนี้มาหาท่านมหาจังมาพามาถาม นะครับท่านมหาเป็นจังไดเนาะครับ เพื่อ
อ๋อ ครับ มื้อนี้เนาะไอ้บ่าวได้มาหา
กับ
เยี่ยมมายามคือเก่าหั่นล่ะมาเล่นนำคือเก่าหั่นล่ะเออมื้อนี้มาทำบุญนำมื้อนี้เออ
กับเกิด ท่านมหาอยู่พี่น้อง
เออ
ธรรมดาถ้าท่านมหาบอยู่กับบ่ได้มาคุยกับท่านมหาดอกมาแล้วพอดีท่านมหาอยู่
ครับแม่นแม่น
กระต่างมาคุยมาเว้านะครับกับท่านมหาท่านผู้ชม อ่า สาระแน่บ่สาระแน่นะท่านมหาเนาะ
อืมแม่นครับแม่นแม่นแม่น
ครับต่างมาคุยมานั่นกับท่านมหาพี่น้อง
อืมคุยสัมเพเหระกันไป
สัมเพละ
อืมอากาศดีเด้อมื้อนี้เนาะ
คึมด้วยท่านมหาแต่
อืมอากาศดี
ฮ้อนเมื่อกี้มาแดดคัก
บ่
แดดคักแดดคัก
อืม
อืม
มื้อนี้ก็ดี
จัง
หมู่บ้านก็ดีคือกันหมู่บ้านนี่
จังไหนคือว่าดีครับท่านมหาจังไหนคือว่าดีครับผม
ฮะ ดีตัวไปพุ่นแล้วไปขอโชคขอลาภพุ่นอยู่ทางคำชะโนดพุ่นน่ะ
โอ้ถึงบ้านเดินทางไปทางคำชะโนด
เออ แม่น
ครับผม
ไปคำชะโนดมีโอกาสได้ไปเฮ็ดบุญได้ไปเลาะเที่ยวเฮ็ดบุญนั่นละ
อืม โอ้ท่านมาท่านมหาไปคำชะโนดหมู่บ้าน
อืม แม่นแม่นแม่นไปกับครูบาอาจารย์นั่นล่ะ
อืม ไปไปครับครูบาอาจารย์
แม่น
ครับผม
โอ้แต่ว่าบรรยากาศบ่คือเก่าปานใดเนาะ
เงียบปะครับช่วงนี้
เงียบรู้สึกว่าเงียบ
แต่เก่าคือคืนนะครับเนาะแต่ว่าก็เป็นบางช่วงแหละพี่น้องแต่ว่าจังสีดีดิท่านมหาโคตรหลายคนช่วงโคตรหลายเลยมันแน่น
แม่นแม่นแม่น มันพลุกพล่านเนาะมันไปยากเนาะ
เออแต่ว่าช่วงนี้เข้าไปพี่น้องผู้ใดมีโอกาสนะครับอ่าเดินทางมาได้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมอืม
นะครับคำชะโนดพี่น้องนะครับผมมาทำบุญนะครับผมมาท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรครับ
นะครับนอกแหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง ถ้ามาช่วงนี้ก็จะดีแน่นึง
อืม
คนบ่แน่นพี่น้องคนไม่แน่นนะครับเขาก็จะเข้าไปสบายแน่นะครับผมไปทำบุญไปกราบไปไหว้ไปขอพรขอโชคพี่น้องคำชะโนด
อืมปู่ศรีสุโธเนาะ
อ่ามีโอ เออมีโอกาสมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมา
ปู่ศรีสุโธ ครับ
ครับช่วงนี้ก็ก็ถือว่าคนบ่แน่นคนบ่อัง
ครับ
อ่า
ส่วนมากจะนั่น
แม่นแม่น
จะอั่งแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ
ธรรมดาเอาวันเสาร์วันอาทิตย์
มอวันเสาร์อาทิตย์เนาะผมไปเมื่อวานนี่ก็ถือว่าก็ก็สบายตัวอยู่
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
สบายตัวอยู่ย่าง
โล่งแม่นบ่คะ
โล่งเลยกับอาจารย์เมื่อวานนี่
ไปกับพระอาจารย์
ไปกับพระอาจารย์ใหญ่เมื่อวานนี่ไปเอาอันเอารถไปเฮ็ดนำแล้วก็ไป
ครับผม ครับ
อันถือโอกาสไปอันกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะของปู่ย่าเฮานั่นล่ะที่เขาเจ้าถือนับถือกันนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
เนาะ
อ่า
ของคนอุดรคนบันดุง
ครับจังใดบาทนี่ท่านมา
อืม ไปก็นี่แหล้วไปก็ไปกราบไหว้ขอพรไป แต่ว่าก็ได้อันอันนั้นอยู่ได้อันได้มีโอกาสจุดธูปนะนะเออจุดธูปขอพร
จุดทูปป่ะครับผม อืม
อธิษฐานเบิ่ง
อืม
อืมขอพรนำปู่นั่นแหละ
ครับไปขอพรน้ำปูอยู่คำชะโนด
อืม แม่น
อืมครับผม
ขอพรนำปู่คำชะโนดจุดธูปก็ได้อยู่ดอกได้เลขมงคลอยู่
โอ้ได้ตองวดเลย
ได้ต่องวดเลยเออได้ต่องวดเลย
ได้มาตองวดเลย อ่าได้มาตองวดเลยเอา
เออ
เออ
อืม
มาฟังน้ำกันพี่น้องหาหาได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้หาจองลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอ่าท่านมหาก็มีแต่ความฝันนี่แหละพี่น้องหรือความฝันกับโตมักซื่อๆ
อืม
นะครับท่านมหาเพิ่นก็บ่ได้หยังดอกมีแต่โตมักกับความฝันเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟัง
ครับครับก็ไปจั่งซี้ล่ะก็ไปเที่ยวไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้ล่ะบางทีเราก็มีโอกาสได้เสี่ยงโชคนำเพิ่นจั่งซี้เออเราก็เราก็เอามาฝาก
เออ ครับผม โอ้จุดธูป เห็นตัวใดใดตัวใดล่ะครับท่านมหา
จุดธูปมื้อวานนี้อ่ามันได้ห้าสี่
ตัวใดครับผมสามตัวตัวใดไปไอ้ท่านมหา
ห้า สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
อืม
เลขทูบนะ
แม่นแต่ว่า
เลขทูบสี่ห้าแปด
แต่ว่า
โอ้ห้าแปดตัวเก่าตัวนี้
แต่ว่าผมมันแต่ว่า
จะผมมาตัวเก่าป่ะครับผม
ก็บ่รู้คือกันละเป็นไปได้คือกันอันนี้เพราะว่า
เป็นไปได้ดิพี่น้อง สามตัวสี่ห้าแปด
เพราะว่าที่มันเป็นอยู่ซุมื้อนี่ก็มีแต่แบบ
คืองวดหกหาหาหกเห็นไหมครับ
แม่น
เออพี่น้อง ออกหกหาแล้วยังออกหาหกกับว่าแน่เด้
เป็นไปได้
ออกหาแปด
เป็นไปได้เนาะค่ะ
ครับ เป็นไปได้หมดเป็น
หาแปดแล้วมาออกแปดหาได้เด้พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าสามตัวสี่ห้าแปด
เออ เออ
สี่อยู่ทั้งบ่ครับ
แม่นสี่อยู่เทิง
สี่ห้าแปดโอ
แม่น้ สี่ห้าแปด
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไปเห็นอยู่ต้นบักเดือใหญ่อยู่
เห็นอยู่ต้นบักเดือไง
แม่น
โอ้
แปดเจ็ด
เห็นอยู่ต้นบักเดือแปดเจ็ด
แม่น
ว้า
ผู้ใดบุไปเขียนไว้
<laughs> ผู้ใดไปผู้ใดไปเลยไปเขียนไว้ท่านมหาไปเห็นบัตรนี่พี่น้อง เห็นอยู่ต้นบักเดือแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อ่าบ่แน่เด้
เนาะ
คืองวดที่แล้วท่านมหาว่าชอบเด้อท่านมหาว่า
ครับแต่ว่ามันก็แต่ว่ามันก็มันก็เลขมันก็เลขสวยอยู่นะ
ความ เออท่านมหาว่าชอบนี่แปดหาพี่น้องตัวเดียว
อืม
ดับกะมาหาแปดนะครับงวดนี้ท่านมหาว่าไปเห็นอยู่ต้นบักเดือแปดแปดเจ็ด
อืม
แต่ว่าเลขทูปผู้ใดเป็นผู้จุดท่านมหาพระอาจารย์หรือท่านมหา
อันพระอาจารย์ครับ
พระอาจารย์ที่ไปน้ำกัน
ครับแมน
พระอาจารย์จุดนะครับจุดขอปูอยู่คำชะโนด
อืม ครับแมน
อ่า โอ้ขอที่คำชะโนด
ขอที่คำชะโนด
ได้สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
อ่า เท่ากับตัดเอาได้พี่น้องเด้อ
อืม
สี่ห้าสี่แปดห้าแปดนะท่านมหาเนาะ
อืมแมนครับแมน
อ่าสี่ห้าแปดพี่น้องถ้าผู้ใดมัก ที่ท่านมหาเห็นอยู่ต้นบักเดือแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
โอ้ เป็นไงบ้าง
ไปมันมันก็บ่ได้ไปอั่น มันก็บ่ได้ไปอั่นหาอิหยังหลายแม่มันก็ต่ำโลดแม่
เห็นเลยติครับผม
เห็นโลด
อืม
อืมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อเป็นได้บัตรฝันดีป่ะท่านมหา
บ่พื้นความฝันบ่
ครับ
กลับมาจากคำชะโนดมันก็ฝันดีอยู่นะแต่ว่ามันหังมันบ่ทันได้
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวนะ
โอ้แต่ว่าฝันดีกลับมาฝันดีอยู่
ฝันดีฝันดีกลับมาฝันดีอยู่เออ
บ่แม่นเพิ่นจะให้โชคหรือบ่ท่านมหา
รู้รู้สึกว่าฝันืดีอยู่
อ ม เอา
รู้สึกว่าฝันดีอยู่ครับ
งามอยู่เด้สี่ห้าแปดก็ได้
อืมแปดเจ็ดเนาะ
เออ กับแปดเจ็ดนี่พี่น้อง
แม่นแม่นงามอยู่เลขสวยอยู่
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อพูดละบานนี่ มามื้อนี้พ่อท่านมหาพี่น้องก็เลยพา พามากราบนมัสการท่านมหาเพราะว่าธรรมดาเพิ่นจะบ่ค่อยอยู่แหมพี่น้องก็เลยพามาคุยเดี๋ยวพุ่นละใกล้ๆจังจะมาให้หาท่านมหาหาเพิ่นย้ำ หาเพิ่นมีตัวมักอีกตัวชอบอีกครึ่งงวดที่แล้วนะครับอ่าจังมาให้ท่านมหาย้ำให้มื้อนี้มาก็จะลงให้ก่อนท่านมหาเพิ่นว่าไปกับพระอาจารย์นะครับไปกราบไปไหว้ปู่ย่าอยู่คำชะโนด
อืม
นะครับท่านผู้ชมอ่า
เอาเลขคุ้มคำชะโนดไปก่อน
อ่า จุดธูปอ่าพระอาจารย์จุดพระอาจารย์ผู้จุดท่านมหาว่าได้สี่ห้าแปด
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์ไปไอ ท่านมหาไปเห็นอยู่ต้นมะเดื่อ
ครับ
จากผู้ใดบุไปเขียนไว้พี่น้องนะพ้นไปหลายต่อหลายแต่ว่าท่านมหาไปเห็นพอดีแปดเจ็ดอ้าวอ่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้มาเบิ่งน้ำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อท่านมหานะครับ เป็นแนวทางพี่น้องแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ขึ้นงวดที่ผ่านมานะครับผม อ่าท่านมหาว่าตัวชอบคือแปดห้าห้าแปดนะครับถ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็ถือว่าได้โชคนะพี่น้องเนาะ เอานะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่เป็นหยังเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละ นะครับอ่าท่านมหาว่าเดินทางไปกับพระอาจารย์เมื่อวานนะครับไปคำชะโนด นะครับท่านมหาว่าก็ถือว่าโอ้ ก็ได้มาอยู่สั่นนะครับพระอาจารย์เป็นผู้จุดธูปพี่น้องนะครับเลขธูปสี่ห้าแปดนะครับห้าแปดตัวเก้า พี่น้องหกหากันยังมาหาหกได้ก็บ่ได้หาแปดมาแปดหาได้นะครับสี่ห้าแปดบ้าวเท่ากระตัดให้หาแปดสี่หาสี่แปดกับตัวไว้ด้วย นะครับท่านมหาว่าเห็นอยู่ต้นบักเดือไง จักผู้ใดบุไปเขียนไว้ท่านมหาว่า ตัวเมืองเกิงหรือเปล่าท่านมหา
เมืองเครื่องซาดสัตว์
เออเจ้าเขียนไว้ต้นบักเดือไงพี่น้องแปดเจ็ด เออ หามัก นะครับแต่ว่ามีตัวชอบไปงวดนี่ท่านมหา หรือรอก่อนบ่ อืม
ครับรอก่อนรอรอรอเฮ็ดจังหวะดีๆก่อนอือ
อ่า เอาให้ท่านมหา
แล้วสิมีไปฝากญาติโยมอยู่ดอก
อ่าถ้าท่านมหาฝันยำหรือฝันยังนะพี่น้องเพราะว่า
อืม แต่ก็คิดก็คิดมักอยู่ตัวนี้ก็คิดมักอยู่แม่น
แปดเจ็ดที่เห็นเมืองเกิงเนี่ย
แม่นนี่คือกัน
<laughs> อันนี้ท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่มาตัวชอบแปดห้าแต่ความฝันบ่มากพี่น้องฝันได้คักฝันได้ฮอดหกตัว
ครับ
แต่ว่าท่านมหาว่าชอบคู่เดียวเด้อถ้าชอบอ่าลงให้แนวสั่นแปดห้าห้าแปด อ่าเอานะครับ นี่แหละพี่น้องสี่ห้าแปดนะครับหาหยิบหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ นะครับกับแปดเจ็ดนะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณท่านมหาครับผม
ครับสาธุสาธุเจริญพรไอ้เบา
เอาสาธุครับท่านผู้ชมขอบคุณเอฟซี
อืมร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุครับผม
อนุโมทนาบุญนำ
ครับ
บุญกุศลที่ได้เฮ็ดมื้อนี้ละ
ครับ
เอา
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนได้บุญได้โชคน้ำกันได้พี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธ
คุรับผม